ห้าครั้งการันตีผมมาโอ้ย ห้าครั้งทำไมมันน้อยจังน้องสุ่มทีละใบเลย สุ่มทีละใบเลย ด้านไหนโค้งเยอะคันนี้กินขาดเลยโอ้ my god เข้าทางผมอย่างเงี้ย โอ้เฮ้ยโอ้โหมัน smooth จังวะ <laughs> ผมรู้แล้วทำไมมันมัน drift ดีนะครับไอ้ข้างหลังมันมีตัวต้านลมอ่ะแล้วทำแล้วมันทำให้รถมัน
ไม่เชื่อ
ดึงดึงประสิทธิภาพในการถลายต่อเนื่องไงนะไอ้ในข้างหลังนะที่มันระวิบระวับอ่ะ ว้าว เฮ้ยท้ายสวยว่ะ เฮ้ยท้ายมันสวยจริงว่ะคันเนี้ย ผมไม่ค่อยรู้จักคันนี้นะเว้ยแต่แม่งรถมันออกแบบมันสวยมากว่ะ ดูดิท้ายมันเดี๋ยวไอ้ดูไอ้ตรงก้างปลาตรงนี้แม่งยังสวยเลย เออออกแบบสวยว่ะ สุดยอดเลยว่ะคันเนี้ย ปากันนี่ครับ เนาะ ทุกคนว่าสวยไหมข้างหลังแม่งแม่งแม่งเหมือนจะใหญ่ๆข้างหน้าแม่งเล็กๆอ่ะโอ้ มันสวยว่ะออกแบบสวยจริง ตัวจริงมันสวยจัด
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อได้ยังไงแล้วตู้สุ่มเลยเงี้ยสุ่มเลยเนี่ยเราไม่ต้องคิดเยอะแล้วครับไอดีเนี้ยผมสุ่มเลย ผมชอบว่ะ <laughs> ผมชอบ ตอนแรกรู้รู้สึกว่าเอ้ยยี่ห้อปากานี่มันยี่ห้ออะไรวะไม่รู้จักเลย แต่แม่งรถมันสวยอ่ะดูดิมีแบบลายเซ็นของปากานี่ข้างหลังด้วยเห็นไหม หูเออหัวหัวอะไรนะ หัวร่าหัวร่าดีซีสวยนะผมชอบว่ะ
ออกเอ็ม สี่ แน่นอน
ออก เอ็ม สี่ แน่นอนเลยใช่ไหม ไม่สวยอ่ะผมชอบคันเนี้ย ดวงดีไหมครับเปิดให้ผมหน่อยได้ครับวันนี้ดวงดีนะครับใครที่อยากให้ผมเปิดให้เดี๋ยวผมจัดให้นะครับตอนนี้นะครับ ไอ ดี ไก่ผมมาสองหลักหลุดยับเลยโอ้โห แต่ ไอ ดี ผมจะหลุดไหมเนี่ย <coughs> เป็นลางนะเป็นลางเฮ้ยผมอยากได้คันนี้ <laughs> เอออันนี้จากใจเลยผมอยาก
อย่าไปเชื่อ
ผมอยากได้คันนี้ ชื่อ เอาเลยไหมทุกคนเอาเลยไหม สองหมื่นห้าพันเพชร กับกุญแจห้าสิบห้า เอามาขับเล่นคันนี้
สุ่มสิ อย่า
<laughs> เอาไหมเอาไหม ผมอยากได้อยู่นะผมอยากได้คันนี้อยู่นะ เนี่ยคันนี้ คัน เอ็กซ์ ที ผมมีคันขับดีๆด้วยดิ ถ้ามีก็ดีเหมือนกันนะ เนี่ยไม่อยากขับ เอฟ แปด แล้ว
สุ่ม สุ่ม
อย่าช้าโอ้
อย่าอย่า อย่า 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 อย่าช้า
อย่าช้ารอไปรออะไร นี่ ข้ามเลยน้อง
อย่า
กดไปแล้ว <laughs> ไป เกลือก็วันเนี้ย มาก็ดี ไม่มาไม่ดีนะต้องมานะอืม อยากขับครับอยากขับ ไป
เอ้ย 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 ผมนี่รอดูพี่สุ่มเลย
ไม่ รอรูสูบเลยอ่ะ มันจะพอไหมเนี่ยไปถึงเพชรมันจะพอไหมอะ ตอนแรกว่าจะไม่เอานะ มันเข้าโค้งไม่ smooth เกินมา ไม่ได้นะแบบเนี้ยไม่ได้นะมันต้องมีนะ เออเข้าโค้ง smooth อย่างนี้นี่มัน
หามหามหามทอไมยมกไมยมก
อ่ำอ่ำทอมายาม
ไอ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 
เออเออ
ผมสามกุญเจออกประหยัดเลย
ถ้ามันออกก็ดีอ่ะ
พี่ชื่อไรครับ จะได้เรียกถูก
ชื่อว่า พี่วอก็ได้ครับพี่วอครับ ตามชื่อเลยโอ้ my god กุญแจหมดแล้วยังเรายังไม่มีอะไรมาเลยเนาะทุกคน ขอให้มาแล้วกันทุกคน ไม่อะไรมากมาย กดไปเลย
ชื่อลิง
โอ้ Come on Come on baby โอ้อีทรอนมาไม่จบเลยมันไม่มาเลยเนี่ยหลุดหลุดเลทแล้ว
เอ้ย
หลุดแล้วเพื่อน หลุดแล้ว
ผมโดนไปหนึ่งร้อยสี่สิบโล
หลุดแล้ว
เฮ้อ
ถ้าอีทรอนมาหลุดแล้ว
เอ้ย ลุกทำไม
มันหลุดแล้วเนี่ยถ้าอีทรอนไม่มายังไงไม่หลุดเลยแน่นอนเชื่อพี่ไหม
อาจจะไม่หลุด
ใช่ไหม ส่วนใหญ่อีทรอนมามันจะหลุดเลทอ่ะ มันเป็นลางสังหรณ์ที่ไม่ดีอ่ะถ้าอีทรอนมา ขอให้มาเถอะนะครับทีเดียวก็ดีเหมือนกัน นะครับ ขอเถอะนะ เอ้ยอันนี้เห็นภาพแล้วทุกคนนะครับ เอ็ม แปด แม่งมาไหม โอ้ yes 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 yes
เอ็ม สี่
โอ้ yeah ซูเปอร์ปุ๊ปีโมยันเนอะโอ้ yes yes
เอ้ย บอกลับไม่หลุดห้าร้อยห้าสิบห้า มาดิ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 
Come on chat Come on chat โอ้
ดวงดีจัด
เออทำไมมันดวงดียังวะ จี เอ็ม ดีเหมือนกันนะ
พ่อ
เกิน ไอดีไอดีโกงทำไมมันสุ่มได้ง่ายอย่างวะ
สุ่มเอาเม็ดต่อเลย
เออใส่ธงชาติอย่างนี้รู้เลยว่าไม่มีใครบ้างอยู่ประเทศไหนอะเดี๋ยวผมใช้ธงกัมพูชาดีกว่าทุกคน ตั้งตั้งเป็นธงกัมพูชาแบบปั่นๆนะทุกคนขำๆลองหนึ่งสามหนึ่งสามสองด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวจบอันนี้ลองให้ครับผมรัก เอ็ม แปด ผมรัก เอ็ม แปดที่สุดเลยเออ
ปากานี่หรือเปล่าครับ
ปากานี่เหรอใช่ครับปากานี่ครับ เพิ่งได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยครับ นี่ครั้งแรกครับผมเล่นครั้งแรกเลย อุ้ยแรงว่ะ ว้าว โอ้โหชีรอน ตามชีรอนไม่ทัน เอาอีกหนึ่ง อี ซี ยู ไหมทุกคน เพชรเหลืออยู่นะ เกินโอ้ยไม่โค้งไม่เก็บหมดจริงๆวะ <laughs> โค้งไม่เก็บหมดจริงๆแต่รอบแม่งแพ้ชิรอนอยู่ ชิรอนยังเป็น the king อยู่อุ้ยชน อู้วิ่งดีเกิน อุ้ยวิ่งดีวิ่งดีวิ่งดีทุกคน ทำไปเล่นนะนะครับเนี่ย ด่านนี้ผมก็แบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ทุกคนนะ โอ้โห เก็บหมดทุกโค้ง ถ้าผมปรับเป็นเครื่องสามมันจะพุ่งเปล่าวะคันนี้ ผมชอบแบบจิ๊ดจ๊าดรอบต้นอะ เนี่ยเขาดูโค้งนะผมแซงชิรอนเขาดู ว้า โอ้หนึบเกินเข้าโค้งเนี่ยปกติจะชนนะเว้ยไม่คันนี้มันหนึบเลยอะ what
Just a bit more, and the championship is ours.
โอ้โค้งดีจังวะ เราแพ้รอบต้นของจีรอนเราโดนแซงแน่อู้จีรอนตามไม่ทันทุกคนตาแรกเราที่หนึ่งโอ้โหโอ้โห เกิน แรงเกิน โอ้ my god ดีไหม <laughs> โอ้ดีนะเนี่ยอู้มันเข้าโค้งอ่ะปกติไอ้โค้งนั้นมันค่อนข้างที่จะขับยากนะแต่คันนี้แม่งกินเรียบเลยอู้ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องมันตบชีรอนด้วยดิทุกคนคิดว่าไงวะ เอาวะ เมื่อกี้ชีรอนคือเราแบบแพ้แล้วนะทุกคนผมแพ้แล้วเว้ยแต่แม่งกลับมาคืนได้อะเพราะโค้งเลยเว้ย ว้าว สุดยอดเราเซงชีรอนสอง อี ซี ยู ทุกคน ตบมือครับตบมือ <laughs> เซงชีรอนสอง อี ซี ยู โอ้ my god แม่งเลง ชีรอนผมก็เคยขับนะชีรอนอ่ะเคยขับห้า อี ซี ยู ด้วยซ้ำ ศูนย์ อี ซี ยู ก็เคยขับ เดี๋ยวต้องรอถ้วยเยอะๆเลยทุกคนเดี๋ยวเจอปีศาจที่คนแบบแน่แน่นอนอ่ะ เนี่ยปกติปกติรถคืนจะถลายออกแล้วแต่คันนี้ไม่ถลายอ่ะเองคิดดู
Distance yourself from your rival.
โอ้โหหนึบเกินรถมันหนึบมากเลยอะ โกงจัด <laughs> มันหนึบเกินมันหนึบมากๆเลยทุกคนโกง เอ็งดูดิ มันโกงจัดอะ What
Let's bring it home.
ห้ามพลาดเลยนะรถเนี่ย คุ้มใครได้มาคุ้มแน่นอนถึงคุณจะมีชีรอนก็ตามแต่มันขับไม่เหมือนชีรอนไงมันขับสนุกชีรอนกว่าชีรอนได้อะ ไม่ไงต่อเนื่องให้ทุกคนได้ดูกัน โอ้ my god โคตรดีเลยคันเนี้ย ผมจับรถหลายคันนั้นทุกคนนะครับคือแบบถ้าผมไม่ไม่ดีจริงผมบอกไม่ไม่ดีเลยนะเว้ย แต่นี่มันสุดยอดเลยมันสนุกกับโค้งมากเลยสนุกในการเลี้ยวอะ แบบต่อเนื่องอะ <laughs> สนุกยิ่งหายเลยกันนะ โอ้น่ามีให้ซียูนะคันนี้ เฮ้ ขาดตัว อี ซี ยู มันขับยังสนุกเลยต้องมีสักสองสาม ซี ยู นี่คือแบบพันเก้าหลอมๆไหม เพราะว่าศูนย์ อี ซี ยู คันเนี้ยขึ้นพันเก้าได้สบายๆเลยวะ อันนี้ผมพูดจริงนะ พันเก้าสบายๆเลยมันเข้าทางกับผมเลยดิผมชอบดิฟขึ้นหลอดแดงเอ้ยหลอดแดงด้วยดิ
กว่าชิรอนจะออกโค้งฟรีทิ้งไปเป็นวิไอวิธีฟรีทิ้งปากานี่ทิ้งหาย
อืม จริงครับ ชีรอนมอเตอร์ฟรีทิ้งตอนเข้าโค้งแหละมันเลยแบบคันนี้มันเลยได้เปรียบเรื่องการเข้าโค้งแน่นอนครับถ้าเจอรอบอะไรอย่างเงี้ยก็อู้ มันอาจจะอยู่ที่คนขับด้วยครับเป็นส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่คนขับด้วยนะบางทีชีรอนอาจจะชนะคันนี้ก็ได้ถ้าเขาถ้าชีรอนเขาขับตึงเขาเขาเล่นชีรอนแบบ คมกริบอะไรเงี้ยก็อาจจะมีส่วนที่เขาจะชนะได้ มันอยู่ที่คนขับอยู่เหมือนเดิม <laughs> แต่ก็ยังไงอ่ะ ผมก็รู้สึกว่าคันนี้การเข้าโค้ง มันโกงอ่ะ <laughs> มันโกงเลยอ่ะ เออมัน
ตึงตึงวัดกันคันนี้ยังกินครับ
ใช่ไหมยังกินเลยเหรออุ้ย สุดยอด คนอะไรจะไปคุยกับหมาได้ น่าจะมีคนเดินผ่านนะครับเอาง่ายเลยหมาหมาพี่เนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดให้ ใครเดินผ่านนี่มันเห่าทุกคนอะ มันเป็นกล้องวงจรปิด จนไม่มีใครแบบกล้าแบบคนแปลกหน้ากล้าแบบเดินหน้าบ้านอะเพราะว่าหมามันเยอะ
Now that's the speed
อูด่านนี้ดันถ้วยได้ผมทำลายสถิติได้แน่นอนมีคนแบกละ
Countersteer to regain control of the car.
แต่ละแต่ตามจี้หลังไม่ทันเลย ห้าที่ยูเขาแรงมากๆเลย เนี่ยผมจะทำแบบเนี้ย
Countersteer
วันนั้นแม่งกดเบรกมือแล้วมันสะบัดเลยผมจะทำแบบนี้แหละ คราวนี้มันทำได้ ผมทำแบบนี้แหละแต่มัน <laughs> แต่มัน มันสะบัดอะ ท้อเลยอะทุกคน
Your skills are truly unparalleled.
อ่าจิรอนจิรอนนิสัยเสีย ไม่แสงรอบลาย <laughs> จิรอนนิสัยเสีย อ่ะร้อยสี่สิบมา
หนึ่งร้อยสี่สิบมา
ใช่ร้อยสี่สิบเลยเออเราเล่นตันแค่ร้อยสามหกเองอะเนี่ยเขาเบรกเราเลยเนี่ยคนเนี่ยขอบคุณมากเลยนะคะเบรก เราโดนชิรอนรอบปลายแซง <laughs> รอบปลายชิรอนมันแรงแล้วนะร้อยสี่สิบเหรอเออว่ะ ร้อยสี่สิบเฉย what โอ้โห คือร้อยสี่สิบโซดีซียูคันเนี่ยเกิน ผมเล่นยังไม่เคยขึ้นร้อยสี่สิบเลยขับอาเกร่าเนี่ยขับคันนี้ไม่ร้อยสี่สิบเลยอะ what ที่มันจะ โอ้ผมว่านะผมว่าผมทำลายร้อยสี่สิบมากกว่านี้ได้นะนะ พันเก้าได้แล้วเนี่ย ถ้ามันขึ้นร้อยสี่สิบได้พันเก้าได้แล้ว ต่อไปก็น่าจะแบบระเบิดถ้วยร้อยสี่สิบสี่สิบกว่า
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเออ next one for free เอาเลยไหม สองหมื่นสี่สองหมื่นสี่พันเพชร สุ่มต่อเลยไป ฮูโรแคน เฮ้ยอะไรอะ ยังไม่มาอีกเหรอ ทำไมมันดื้อจัง ทำไมมันดื้อจัง ต้องไม่มาอีกเหรอดื้อดื้อยัง เฮ้ยดื้อจัง โอ้เหลือสิบเจ็ด ได้กี่คันแล้วครับ ได้แค่คันเดียวครับ <laughs> ไอ้ต้องสุ่มทีละอันละ ดื้อเกิน โอ้การันตีเหลือสิบอ่ะยังไม่มันยังไม่มา เวทนี่มาแล้วปะ ขาทอง ไม่รู้เป็นไรมันเปิดตัวช้า มาทำไมซูบรุ เฮ้ยมันไม่มาจริงเหรอวะ เปลืองแล้วเนี่ย โอมาละเนี่ย มาละ โอ้ Ford จี ที มาแม่มันบอก หลุดไปหนึ่ง อ๋อชิบหาย หลุดว่ะ น่าจะไม่ได้นะมั้งอีกคันนึง คาราตีเหลือห้าสิบก็จะมีโอกาสสุ่มได้แค่สามครั้ง แต่ยังไงก็ได้ไล่ตรงนี้แน่นอนได้อีกหนึ่ง อี ซี ยู ทำไมไม่ได้จากตรงนี้อีกอะเพชรน่าจะไม่พอน่าจะต้องรอพรุ่งนี้ไม่ก็รอเล่นเอาเพชรไปก่อนนะนะ ใช่ไหม คิดถูกหรือคิดผิดปะเนี่ยโอ้รอบสุดท้าย กตีได้ยี่สิบ ต้องไปหาเพชรละอันเนี้ยเพชรหมด เพชรหมดแล้วครับอุ้ยมาป่ะ ดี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 หมดพอดีเลย มาตอนที่เราหมดพอดีเลยเพื่อนๆโอ้คุณใด คุณใดมาเลยอ่ะน้องชาย คุณใดมาทำไมหนู โอ้โลตัสหลุดอีกโอ้หลุดหลุดหมด หลุดหมด หลุดหมดเลยอ่ะ no หลุด ไม่มาอดได้ อี ซี ยู แต่ได้ อี ซี ยู เดียวก็คือแลกตรงนี้ น่า อด มันไม่มาเว้ย จบกัน หวยร่า <laughs> จบกัน แต่ได้แค่หนึ่ง อี ซี ยู เดียวเองอะ อะไรวะ สุ่มพันห้าอีกเพชร พอไหมพออยู่ หลุดสองรอบเลยอะไม่มาวะ เกินนะโอเคเราแลกได้อีกหนึ่ง อี ซี ยู อะ โอเค ท้อเลยว่ะ <laughs> ไป แลกเลยครับรออะไรครับ พี่น้อง yes โอ้มันไม่มาวะถ้ามาไม่ รวยเลยไอดีเนี่ย มันไม่มาวะ ได้ขับแค่หนึ่ง อี ซี ยู เองอะ ผิดคาดเว้ย อืม ได้หนึ่ง อี ซี ยู โหคนได้อีกหนึ่ง อี ซี ยู นะผมคิดว่าผมว่า ถ้าถ้าไม่เสี่ยงนะถ้าเสี่ยงจริงอาจจะอาจจะได้แบบประมาณสอง อี ซี ยู กำลังแบบพอเหมาะเลยนะ คือแบบกำลังเหมาะเลยนะถ้าได้ อี ซี ยู ผมคิดว่าแบบได้สองไงอย่างน้อยก็แบบได้สองอ่ะเออถ้าได้สองโอเค คือแม่งหลุดเลยสองรอบโอ้โหรั่วเลยว่ะ ดีแมตช์ท้ายเจอด่าน circuit เลยน้องทราย เบิดถ้วยแล้ว มันไม่มีใครนำพี่อ่ะไอ้ด่านนั้นถ้ามีคนตึงๆนำพี่พี่ว่าระเบิดถ้วยได้แน่นอนเลยไอ้ร้อยสี่สิบเนี่ย มันระเบิดไม่ได้ไม่มีใครนำครับ มันไม่มีใครนำอ่ะ เออดีจริงๆด่านเนี่ย ดีจริงๆ โอ้ ขุดขาวเลยตายเถอะโอ้ย รถพี่กี่เมตรครับของผมหนึ่งครับ รถหรือจรวดความเร็วไม่ตก อันนี้ถ้วยระเบิดชงชิง <laughs> ถ้วยระเบิดชงชิงใช่ไหมโอเคไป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  เบิดด่านนี้แล้วกัน
Breakneck speed.
เอาสักแบบ ร้อยหกสิบอ่ะอืม เหยียบมิดไม้อะไรเงี้ย จัดไปน้องทราย เฮ้ชีรอนคนเนี้ยสาวขับแล้วเนี่ย ผมก็ไม่กล้าแซงเอานะ
Counter steer to regain control of the car. Countersteer promptly to correct after deviating from the route.
เครื่องมันมันจะดับเนาะคันนี้
We've got what it takes to win.
เออ โอ้เกือบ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  โอ้ด่านนี้โหลเดี๋ยวผม stream ตอนเออเดี๋ยวผมเอ่อ drift ตอนนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะ ว่าคันนี้ทำได้ไหม โอ้ไม่ได้วะ ไม่ได้ ดูชิลอนแซงแน่นอนเลยเรา เฮ้ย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  ไม่ไม่ไม่ให้แซง <laughs> เกือบ เกือบ ไม่เกือบไปแล้วชิลอนแม่งชนอย่างบ่อยเลยคนน่ะ มืออุ้ยแล้วได้ถ้วยร้อยสี่สิบ <laughs> ชิบหายถ้วยร้อยสี่สิบมาจากไหนวะนะ โอ้ไม่โกด โอ้โห นิดเดียวเอง ถ้วยร้อยสี่สิบเลย คนนี้อู่ อย่าบอกใครนะเพื่อนๆ อย่าบอกใคร เล่นไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ถ้วยเนี่ย ไอ้แมตช์นั้นอ่ะผมเล่นได้ตั้งร้อยสี่สิบสองอ่ะพอเข้าเส้นชัยปั๊บมันมันล็อกร้อยสี่สิบงงเลย
ฝันดีพี่ไปนอนละ
โอเคน้องทรายสวัสดีครับ เดี๋ยวพี่จะจะนอนด้วยขึ้นไอ้นี้ให้ได้ก่อนอู้สวยเฮ้ยสวย สวย ด่านนี้แหละทุกคน พันเก้าร้อย ขับก่อน <coughs> ด่านนี้แม่งเพิ่งมาครั้งแรกด้วยนะ เล่นมาร้อยกว่าตาเพิ่งเจอด่านนี้กูจะรั่วเลยเกม
อย่างอย่างน้อยน้อยต้องมี สองถึงสาม เม็ดมาดึง
อันนี้จริงครับจริงเลย จริงมากๆด้วยครับ ผมเล่นแบบ ให้น้องในน้องน้องในใน live stream นะครับช่วยเบรก นะครับ ก็นั่นแหละ พยายามทำลายสถิติตัวเองครับ มันต้องมีทีมดีๆด้วยครับ ผมพยายามแบบเต็มที่แล้วครับ ผมจะพยายามครับ ขอแค่ปันข้าวครั้งเดียวพอนะครับ
Stabilize. Don't let the car lose control.
อ่ะไปไหนกันจิรอน
Your pace is truly remarkable.
จิรอนคันนี้พุ่งกัน
Your speed is out of this world.
เออมีจรอน
Pay attention to direction control while drifting and countersteer promptly to straighten up.
Yes ผมขึ้นพันเก้าได้แล้วทุกคน สายฟรี เพื่ออะไรวะนะ ขอบคุณน้องๆมากนะครับ เอ้ย ไป พันเก้าแล้วนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบน่าภูมิใจนะครับ นะทุกคนนะก็แค่นี้พอนะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลดถ้วยกันต่อนะอืมอันนี้คือแบบเอาไว้แบบชั่วคราวเอาไว้เอ็กนะจริงๆเอาไว้เอ็กเฉยๆนะทุกคนเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลบถ้วยนะครับ <laughs> ไปละตีสองพอดีเป๊ะขอบคุณมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาลดถ้วยนะทุกคน
ชิรอน
ล็อกคะแนนทั้งหมดอะ ทำไงอะ มันทำได้ด้วย
พักแล้วหรอคะ
ใช่แล้วครับเหนื่อยแล้วครับตอนนี้เจ็ดชั่วโมงเป๊ะๆเลย เดี๋ยวไว้เล่นกันต่อครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาคันนี้ วิ่งกันทำลายถ้วยข้างหลังกันต่อ วันนี้แค่
ไอดีรองหรอครับ
ใช่แล้วครับไอดีลอง
เปิดตัวแดง
เปิดตัวแดง อันไหนเขาบอกว่ามีล็อกอีกอันไหนอะ อันนี้เหรอ แล้วทำไงต่อ มันมีระบบใหม่มาด้วยวะนะ แล้วไงต่อครับ เปิดตัวแดงใช่นี้ไหม